ภาบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมุจกูทุกคนว่าวาชิวทางใกล้ทางไกลพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศก็สบายดีเช่นกันเด้อพี่น้องเด้อยินดีตอนรับเข้าสู่ซ่อง่าวยมซาแนวยอีกเลยพี่น้องเมื่อนี้เฮาสิพามาสมบรรยากาศกรุงเทพมหานครพี่น้องขับรถไปเรื่อยๆพี่น้องตามถนนแถววิภาวดีเ้อพี่น้องเด้อ งามบอกพี่น้องถนนนี่ถนนปากกระเจ้างามงามพี่น้องเอ้ทางเทิงก็มีรถไฟวิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านขระเจ้ามีแท็กซงแท็กซี่ดนะพี่น้องเอ้ยโดยสารก็มีพี่น้องถนนกกว้างกว้างพี่น้องงามบอกตอนนี้เราอยู่แถววิภาวดีพี่น้อง ยังเนี่ยเราก็โบหู้พี่น้องโบเคยมากรุงเที่ไปเที่ยวพี่น้องเลยมีโอกาสก็เลยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่งรถพี่น้องตอนนี้ค่ะถ่ายไปเรื่อยอยู่น้องตามถนนเด้อปิดพลาดประกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยเลยพี่น้องมือใหม่พี่น้องเลยแล้วมันขับโบเคยหนูหันิดชางตั้งก็อ่านไปก็โบเคอยทันพี่น้อง อ่านตัวไทยก็บบุอยเป็น่าเยบุกเก่งอ่านบุเก่งว่าง่ายเกือบบานละฮะมัเก็ครึ่งตอครึ่งแล้วน้ออยู่ไปเรื่อยๆพี่น้องตามโซเฟอร์เพลินพี่น้องเลยามร้อยตึกสูงูพี่น้องที่ตอนนี้เราก็อยุทึงครัวพี่น้องทึงครัวความถนนพี่น้องกับซาว่าหาซิเปลนี่ฮะรถเริ่มรายเลยพี่น้องเริ่มติดแล้ว ที่มุงหนาไปสู่มอชิพี่น้องตอนนี้กำลังเรียวกวาเรียก่าอยู่ครับผ่านชวนตะจุจักพี่น้องเน่ยิส้นุเบินี่แสิเบครับไปเรื่อยๆี้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถึงสวนตะจุดจักพี่น้องสวนตะจักอยู่ข้างหนาครับ

ถึงส่วนตัดจุจั๊กเหรพี่น้องสายมือตัตุจัก๊กพี่น้องส่วนตัดจุจั๊กเด้อสายมือเด้อตอนนู้นมันติดรถมันติดมันเข้าเลนผิดด้วยไปต่อคิวก็ไม่ไหวอันนี้มอชิดบ่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เข้ามาชมเนี่ยไปทางมอชิดเนาะ รถเริ่ดดมไลยเลยพี่น้องเอ้ยดเริ่มสิติดแล้วรถเริ่มหล,ลยแล้วพี่น้องตอนนี้ฮาจีฮอดมอสซิตแต่เด้อพี่น้องเด้อบางท่านเป็นรถไฟพี่น้องวิง่งไฟวิ่งข้างบนเด้อ ยี่ลยคิงกรนาวไอ้เรื่อยๆอีนาะลมบาไม่ธรรมศาสตร์ไม่ำไรอะอเอ้ยนี่ รงขางทางรเดยวตลดพี่น้องเลยเห็นยังบ่หลายปานดเด้อเ็นแต่ลพี่น้องเอ้ยว่าเฮาบ่ได้ลงปหยง bạn đừng có lót tít, ở okay, theo hàng hàng Mosid nhở, lót lá, lái nhà mình đấy. Dù ăn đấy. มอไซค์ะไมเปียนเขาตายพอเขาบีบแต่กินมันยิ่งมั่ปที่มันว่างก็เข้ามาเป็นอะไรหลุดลายลายใี่ไหมต้องหาเยอะเดิมติดเด้อเดิมติดแล้วอกเว้นทไมวี่ไว้ทนากรุงเทพมหานครก็เป็นแบบนี้ใช่ไมไม่อันโครนหลดลายเลิกอีริอะนะ

หลายคนจะจีู่จีดอกพี่น้องคือพียังเดินเินไ้นะสอบไม่ต้องรวางท่างลางนอเนกิดนลอันนี้ฮักกระหอดบางซ่อะไรพี่น้องบางบ่อนกับะหูด้วยพี่น้อง บางบอนกระหู้บอได้มุ่งหูกับเบาๆได้เพียงม่งหอีกครั้งแล้วนี้หอดได้ชนะรอดสะพานหลุดภัยบางซื่อหรือคือบางเด้อมขุมงบางซื่อแถวตลาดบางซื่อหลายคนกเกิดหูหลบแถวตลาดบางซื่อโดนไต้สะพานดำเดือดต้นปาล์มง หอดตลาดบางซื่อเลยพน้อแถวนี้ถ้าเป็นตอนกลางคืนองร้านน้่อยาตอนนี้เลยมาหอดเดพีน้องมีมุ่งหนาเขาสูเตาปูนเลยพี่น้อจีนย้ตาปูเลยพี่น้องเยขวามือก็จีเป็นโลตัสพี่น้องโลตัสตาปูน ตอนนี้เราอยู่ที่แยกกับบุญเนาะตอนนี้เราเลยมาถึงบางโพเลยพี่น้องอันนี้กีดีเลยพี้องเนอะหางกีดีอยู่ข้างซ้ายมืองไม่ได้กีดนะกลางเวดที่จบคลิปชานีเลยพี่น้องเด้อะสำหรับคลินิกต้องไปชำนีเลยพี่น้องเด้อบ๊ายบาย